ต่อไปข้อนี้นะ หากต้องการตรวจสอบแนวคิดและทัศนคติของบุคคลที่ได้คัดเลือกไว้ในขั้นตอนแรก ก็คือเราคัดจากใบสมัครใช่ป่ะ ให้เขาเขียนเรียงความมาอะไรเงี้ย เหมือนต่างประเทศอ่ะเขาชอบเขียน essay เข้าใจไหมหนูจะเข้ามหาวิทยาลัยดังๆก็ต้องเขียน essay เนาะแบบ present ตัวเองอ่ะ แบบเนี้ย แล้วก็บอกว่า ก่อนประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสัมภาษณ์และเข้าทำงาน จะพิจารณาจากสิ่งใดได้บ้าง พอมีคำว่าบ้าง แปลว่าตอบได้หลายข้อทันที เข้าใจได้ยังอ่ะคำว่าบ้างอ่ะ บ้างนี่แปลว่าหลายไหม อ่ะ some ไงใช่ไหมโลก ข้อหนึ่งการสัมภาษณ์ด้วยคำถามทางจิตวิทยาได้อยู่นะ ถูกไหมโลกบางคนเจอบางคำถามนี่คือของขึ้นนะ จริง คนเรามันมีจุดอ่อนไม่เหมือนกัน การใช้ข้อ2อ่านดีๆการใช้ Facebook และโซเชียลมีเดียเกี่ยวไหม มันสะท้อนตัวตนไหม เดี๋ยวนี้นะที่รักฟังคุณครูนะ หลายที่ทำงานนะเขาแล้วกรอก Facebook ด้วยนะ ถามหน่อยว่า เอาง่ายๆนะ อันนี้ครูไม่ได้สอนนะ ครูแค่เสนอความคิดครูเนาะ Facebook อะเสียงมันคล้ายๆคำว่า Fake Book Facebook กับ Fake Book มันคล้ายๆกัน สรุปว่าที่เธอเห็นน่ะจริงหรือปลอม ถูกปะ เราไม่จำเป็นต้องโพสต์ความจริงทุกอย่างบนนั้น Facebook มันคือหน้าบ้าน เข้าใจปะ ครูไม่ส่งเสริมการโพสต์เรื่องลบลง Facebook อันนี้พูดจากใจนะครูจะบอกลูกศิษย์ทุกคนเลย ไม่ต้อง เพราะอะไรการโพสต์เรื่องลบลง Facebook อ่ะหนูจะอ้างว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้ไหม เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวหนู แล้วหนูโพสต์ให้คนอื่นเห็นไหม สรุปส่วนตัวหรือสาธารณะ ถ้าส่วนตัวก็แปลว่าเธอต้องตั้งค่าเห็นคนเดียว เข้าใจได้ยัง จริงๆนะ หนูครูพูดเลย Facebook อ่ะไม่ควรโพสต์สิ่งที่เป็นลบ เราควรโพสต์แต่ภาพความสำเร็จความสวยความสุขอ่ะเข้าใจไหมวันนี้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนะคะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมไม่ใช่โดนผู้ชายทิ้ง แล้วก็โพสต์รูปตัวเองหัวกระเซิง เขาทิ้งเราไปแล้ว แต่เราต้องอยู่ไหว ตาแดงอะไรเงี้ยเข้าใจไหม ติงตองอ่ะเข้าใจไหมตัว ต้องโพสต์สวยๆเข้าใจยังแล้วฟังดีๆการเมืองไม่ต้องโพสต์ แล้วหล่อนรู้ได้ไงว่า คนรับสมัครหล่อนเป็นขั้วเดียวกับหล่อน อันนี้ไม่พูดเรื่องการเมืองนะอันนี้คือฟังมาจากผู้จัดการเขาเล่าให้ฟังพี่อยากรู้พี่ก็เข้าไปดู Facebook บางคนเปิดเข้าไปเนี่ย10 status ด่าไปแปด บางทีเนี่ยมีด่าเจ้านายเก่าด้วย คำถามเขาเห็นขนาดนี้เขาจะรับเธอไหม ฉันบล็อกเลยจ้ะคนนี้ฉันกาหัวเลย